นิยายอิงประวัติศาสตร์ เรื่อง นครแลลับ ตอน ยอดขุนศึกแห่งเมาริยะ ผลงานเขียนของ ชัดพิสิทธิ์ พงษ์สุวรรณ บทที่ 9 ผู้มีพระคุณ นักรบผู้กล้ามากมาย ต่างรู้กันดีว่า ที่เมืองจันทบุรีนั้น เป็นที่ประทับของพระเจ้าตากสิน ผู้มีปณิธานอันแรงกล้า ที่จะกอบกู้พระพุทธศาสนา และฟื้นแผ่นดินคืนจากพวกอังวะ ด้วยเหตุนี้เอง นักรบมากมาย ต่างพากันมาเข้าสวามิภักดิ์เป็นจำนวนมาก จนบัดนี้ ทัพมีกำลังพลเกือบ 10,000 อีกทั้งความอุดมสมบูรณ์ของเมืองจันทบุรี ยังทำให้สามารถหาเสบียงเลี้ยงกองทัพขนาดใหญ่นี้ได้อย่างไม่ขัดสน และที่สำคัญ ท่านคหบดีใหญ่อีกสองท่าน คือคหบดีเลืองกับคหบดีมั่วเสง ที่คอยหาสิ่งของที่จำเป็นให้กับกองทัพ ทำให้กองทัพนั้นบริบูรณ์ไปด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์มากมาย ในการกอบกู้กรุงให้คืนคงเอกราชในคราวนี้ เราเห็นว่าเรานั้นอยู่ในชัยภูมิที่มีน้ำ เราจึงจะใช้การรบทางน้ำเป็นหลัก อีกทั้งภายในทัพก็มีผู้ชำนาญทางด้านการเดินเรืออยู่มากนัก เห็นทีจะได้เปรียบพวกข้าศึก หรือมีใครเห็นควรอย่างไร พระเจ้าอยู่หัวทรงปรึกษาขุนนางทั้งใหม่เก่าภายในจวนเจ้าเมือง เห็นชอบแล้วพระพุทธเจ้าข้า หลวงพิชัยอาสากราบทูล เราสามารถล่องเรือโดยอาศัยแรงลมไปยังปากอ่าว และใช้ฝีพายตีกรรเชียงเข้าไปยังกรุงศรีได้โดยไม่ยาก แล้วใช้เวลาเร็วกว่าการเดินทางทางบกหลายวัน อีกทั้งเมืองจันทบุรีก็มีสำเภาของพวกพ่อค้าต่างชาติมากนัก เราสามารถใช้เรือสำเภาพวกนั้นทำราชการครั้งนี้ได้โดยตลอดพระพุทธเจ้าข้า นายกองเสงกราบทูล เพราะตนนั้นก็เคยทำงานบนเรือสำเภาจีนมาก่อน จึงมีความรู้ด้านการเดินเรือ ดีละ เราจะใช้นาวาเป็นทางเดินทัพในครานี้ แต่เรือนั้นเราจะต้องต่อขึ้นมาใหม่ เอาไว้ใช้ประจำทัพในภายภาคหน้า การกู้ชาติพระศาสนานั้นคงต้องยืดเยื้อยาวนานนัก จำเราจะต้องเตรียมการให้รอบคอบ เวลาเป็นฤดูมรสุมพอดี เราจะให้พวกเจ้าทั้งหลายช่วยกันต่อเรือจำนวน100ลำ เราจะให้หลวงพิชัยอาสา นายกองเสง ท่านคบดีเลือง ท่านคบดีมั่วเสง ช่วยกันเป็นแม่กองในคราวนี้ รับด้วยเกล้าพระพุทธเจ้าข้า ขุนนางมีชื่อทั้งสี่ รับสนองพระราชโองการ นี่ถ้าใครสามารถช่วยเรากอบกู้บ้านเมืองได้ ประการหนึ่ง กับช่วยดูแลพระมารดาเราอีกประการหนึ่ง เราจะจดจำบุญคุณนั้นไปจนชั่วชีวิตเลย พระเจ้าอยู่หัวทรงตรัสขึ้นด้วยความห่วงใยในพระราชมารดา ที่บัดนี้ยังคงประทับอยู่ที่เมืองราชบุรี เสียงใบเลื่อย เสียงขวาน เสียงค้อน ดังไปทั่วหาดเมืองจันทบุรี ทั้งทหาร ทั้งชาวเมือง ต่างช่วยกันต่อเรือตามพระราชประสงค์ของพระเจ้าอยู่หัว ในการนี้ ต่างไม่มีคำว่าชนชั้น ขุนศึก หรือไพร่ทหาร ก็ต่างร่วมกันทำงานอย่างเข้มแข็ง กองทัพมีเวลา6 เดือนในการต่อเรือ100 ลำ ยิ่งต่อเรือเท่าไร ความเป็นเอกราชก็เข้าใกล้มามากขึ้นเท่านั้น ทหารแบ่งเวรกันต่อเรือ บางก็ไปเป็นยามประจำป้อมค่ายต่างๆ บางก็ซ้อมยุทธวิธีการศึกบ้าง ชื่อเสียงเรื่องระเบียบวินัยทัพนั้น กองทัพพระเจ้าอยู่หัว เป็นหนึ่งในแผ่นดิน ได้เวลาเปลี่ยนเวรแล้ว พวกเจ้าไปพักกันก่อน ทหารกลุ่มใหม่ เข้ามาเปลี่ยนเวรกับทหารที่ต่อเรืออยู่ที่หาด ในขบวนทหารที่มาเปลี่ยนเวรนั้น มีทหาร6 คน ทำท่าทะมัดทะแมง เข้ามาในกองทัพ ท่าทางของคนทั้งหก ดูผิดไปจากทหารทั่วไป ทุกคน ใส่ชุดชาวบ้านธรรมดา มีผ้าสีดำโพกหัวคลุมปิดบังใบหน้า แต่กลับเหมือนเป็น ช้างเผือกในหมู่โขลงช้าง ทั้งหกคน เมื่อลงมือต่อเรือแล้ว ก็ขยันขันแข็ง ไม่บ่นเลยสักคำ แปลกอยู่อย่างหนึ่ง คนทั้งหกนั้น จะคอยติดตามกันไม่ห่าง และที่สำคัญ คนทั้งหก ไม่พูดกับผู้ใดเลย ในขณะที่เรือลำหนึ่ง ใกล้จะต่อเสร็จนั่นเอง พวกทหาร กำลังช่วยกันขึ้นเสากระโดงเรือ อยู่ๆ เกิดเชือกที่ยึดกระโดงเรืออยู่นั้น หลุดมือจากทหาร ที่หมดแรงคนหนึ่ง ทำเอาทหารคนอื่นๆในที่นั้น ต่างเสียหลักกันไปด้วย เสา ที่ตั้งฉากกับเรือ ค่อยๆเอนลงในวินาทีนั้นเอง เสาใกล้จะล้มลงนั้น ชายทั้งหก ก็วิ่งมาดึงเชือก ที่หลุดมือจากกลุ่มทหารนั้นไว้ได้ทัน ชายทั้งหกคน ยึดเชือกไว้ ทำให้เสากระโดงนั้น หยุดอยู่กับที่ ทหารที่ล้มกลิ้งลงไปกับพื้น ต่างก็พากันรีบลุกขึ้นมา ช่วยดึงเชือกอีกแรง เสากระโดง ค่อยๆกลับมาตั้งฉากกับพื้นดังเดิม ข้าต้องขอขอบน้ำใจพวกเจ้ามากนัก ถ้าพวกเจ้าทั้งหกไม่มาช่วย เรือที่เพียรต่อกันมาทั้งวัน คงพังพินาศไปแล้ว ถ้าเรือพังไปหนึ่งลำ เวลาที่พวกเราจะได้กลับมากู้กรุงศรี ก็จะล่าช้าตามไปด้วย พระเจ้าอยู่หัว ก็จะทรงเป็นกังวลเพิ่มขึ้นไปอีก เจ้าเคยพบพระเจ้าอยู่หัวหรือไม่ ชายท่าทางเป็นหัวหน้าคนทั้งหก เอ่ยถามขึ้น พวกข้าเพิ่งเข้ามาสมทบ ไม่เคยเห็นพระองค์ แต่ทหารเดิมบอกว่า พระองค์ ทรงเก่งกาจ ทั้งการรบ และการปกครอง ทหารทุกคน รัก และจงรักภักดีกับพระองค์มาก ลมพัดแรง มาจากทะเล ทำให้ผ้าที่คลุมปกปิดใบหน้าของทหาร ท่าทางองอาจคนนั้น เปิดออก เผยให้เห็นใบหน้าของทหารคนดังกล่าว ใบหน้าคม ผิวขาว ดูเปี่ยมด้วยบารมี ทหารทั้งหลาย เห็น ต่างก็ตกตะลึง ในช่วงเวลานั้นเอง ขณะที่ทหารกองนั้น กำลังตกตะลึงกับใบหน้าที่เปี่ยมด้วยบารมีของนายทหารคนนั้น ทหารม้ากองหนึ่ง พร้อมธงประจำพระองค์ ควบมายังเรือที่ทหารลึกลับทั้งหก เข้าเวรต่อเรือกันอยู่นั้น ขอเดชะพระอาญามิพ้นเกล้า หลวงพิชัยอาสานั่นเอง ที่เป็นนายกองม้านั้น เมื่อทหารทุกคนในที่นั้น ได้ยินคำพูดของหลวงพิชัยอาสา ก็ตกใจ เพราะนั่น แสดงว่าพระเจ้าอยู่หัว ต้องอยู่แถวๆนี้ ทันใดนั้น ทหารลึกลับ ที่โพกหัวปิดหน้า5 คน ก็คุกเข่าลงพนมมือ ไว้ที่อก หน้าหันไปทางทหารท่าทางองอาจคนนั้นทันที หลวงพิชัยอาสา รีบขึ้นมายังเรือ คุกเข่าตรงหน้าทหารคนดังกล่าวด้วยเช่นกัน และนั่นเอง ทำให้ทหารที่ต่อเรืออยู่บนหาด รู้ทันทีว่า พระเจ้าอยู่หัว ทรงลงมาต่อเรือด้วยพระองค์เอง ทหารทุกคนบนหาด ต่างพากันคุกเข่าพนมมือ ทำความเคารพ อย่างพร้อมเพรียงกัน ใบหน้าของทหารทุกคน ตอนนี้เปี่ยมไปด้วยความสุข เพราะพระเจ้าอยู่หัว ทรงเสด็จออกมาทรงทำการต่อเรือเป็นเพื่อนพวกตน ช่างเป็นพระมหากรุณาธิคุณ พระเมตตาธิคุณ สมแล้ว ที่พวกเขา ยอมตายถวายชีวิตให้ คุณหลวงมีเรื่องอะไร ถึงดูรีบร้อนนัก พระเจ้าอยู่หัวตรัสถาม ขอเดชะ พระอาญามิพ้นเกล้า มีคนสำคัญมาขอเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าข้า คนสำคัญนั้นหรือ ผู้ใดกัน พระเจ้าอยู่หัวตรัสถามอีก ขอเดชะ ขอให้พระองค์ทรงไปทอดพระเนตรเองเถิด หลวงพิชัย เป็นทหารคนสนิทของพระเจ้าอยู่หัว มานาน จนเหมือนเป็นน้อง ของพระเจ้าอยู่หัวเอง จึงสามารถทูลกับพระเจ้าอยู่หัวได้แบบนั้น เอา คุณหลวง ถ้าเป็นอย่างนั้น ก็พาเราไป พ่อพัด ไปกับเรา ส่วนพวกเจ้า เราจะให้เป็นธุระ ช่วยจัดการเรื่องเสบียง บอกออกไปว่า ให้แจกเสบียงข้าวปลาอาหารให้มากกว่านี้ ส่วนที่ขาด ให้มาบอกเรา เราจะจัดการให้ ทหารลึกลับทั้งห้า เปิดผ้าออก แล้วทูลพร้อมกันว่า รับด้วยเกล้าพระพุทธเจ้าข้า พระเจ้าอยู่หัว ทรงม้า โดยมีนายกองหนุ่ม เดินจูงม้าถวาย พร้อมกองทหารม้าของคุณหลวงพิชัยตามหลัง ทหารที่ทำหน้าที่ณที่นั้น และราษฎร ต่างพากันทำความเคารพตามฐานะของตน นับตั้งแต่ ได้เมืองจันทบุรีเป็นที่มั่น ก็มีราษฎร และทหาร จากทั่วทุกสารทิศ ต่างเข้ามาพึ่งพระบารมีเป็นจำนวนมาก พอมีคนจำนวนมาก ความเป็นอยู่ของผู้คน จึงสำคัญไปด้วย เรื่องอาหาร เสบียงศึก ก็มากตามไปด้วย แต่ยังดี ที่มีท่านข้าบดีใหญ่ทั้งสองเป็นธุระให้ แต่ถึงอย่างนั้น พระเจ้าอยู่หัว ก็โปรดเกล้า ให้พวกทหารจำนวนหนึ่ง ผลัดเวรกันออกไปเพาะปลูก ในพื้นที่ว่างเปล่า ทั่วอาณาเขต ยังผลให้เรื่องปากท้อง จึงบรรเทาไปได้ แต่ถึงอย่างนั้น พระเจ้าอยู่หัว ก็คอยเสด็จออกดูความเป็นอยู่ ของราษฎร และทหารอยู่เนืองๆ โดยจะทรงปลอมพระองค์ เป็นชาวบ้าน อยู่เสมอ เมื่อมีคนรู้เรื่องนี้ ก็ต่างพากันมีขวัญ มีกำลังใจเป็นอันมาก เพราะแต่ก่อนมา พระเจ้าอยู่หัว ไม่เคยปฏิบัติใกล้ชิดราษฎรแบบนี้มาก่อน เมื่อเสด็จมาจนถึงจวนที่ประทับ พระองค์กับนายกองหนุ่ม พร้อมคุณหลวงพิชัย ก็เดินเข้าไปยังห้องโถงใหญ่ เมื่อเสด็จเข้าไป ก็พบกับคนสองคน กำลังรอรับเสด็จอยู่ พ่อด้วง พ่อบุญมา พ่อพัด ดูสิ พ่อด้วง กับท่านอาบุญมาของเจ้า มาหาพวกเราแล้ว พระเจ้าอยู่หัว ทรงเดินเข้าไปประคองคนทั้งสอง แล้วเข้าสวมกอด ด้วยความปิติ ประหนึ่งเหมือนเจอพี่น้อง ที่พลัดพรากจากกันไปนานแสนนาน นายกองหนุ่ม เข้าไปคุกเข่า สวมกอดคนทั้งสอง เหมือนว่า ได้เจอบิดา กับญาติสนิทของตนเช่นกัน พ่อด้วง เป็นอย่างไรบ้าง คงลำบากไม่น้อย เรานั้นเป็นห่วงเจ้ามาก ส่วนบุญมา เรารู้ดีว่ายังไงเสีย บุญมาก็จะมาหาเรา พระเจ้าอยู่หัว ทรงตรัสกับทองด้วง ด้วยอาการเป็นห่วง หม่อมฉันกับน้อง รู้ว่าพระองค์ กับพ่อพัด อยู่ที่เมืองจันทบุรีนี้ ก็รีบลงเรือเดินทางมายังเมืองจันทบุรี ในวันที่น้องบุญมา ไปหาที่ราชบุรีทันที ตลอดทาง ต้องคอยหลบพวกอังวะไปด้วย จึงทำให้หม่อมฉัน มาหาพระองค์ล่าช้า ขอพระองค์ ทรงอภัยโทษให้หม่อมฉันกับน้องด้วยพะยะค่ะ พอด้วงพูดไป ก็ตื้นตันใจไป เพราะบัดนี้ แค่รู้ว่า เพื่อนร่วมสาบานที่ตนรักเหมือนพี่น้องแท้ๆนั้น ปลอดภัย ตนก็มีความสุขมากแล้ว กระไรกันพ่อ เราต่างหากที่ต้องขอโทษเจ้า ที่เราไม่อาจไปรับเจ้าได้ แต่เรารู้ว่า บุญมาน้องเรา ต้องไปรับเจ้าเป็นแน่ แต่ไม่คิดว่า พวกเจ้าจะยอมเสี่ยงตาย เดินทางมาหาเราที่เมืองจันทบุรีแห่งนี้ ต่อให้หม่อมฉัน ต้องบุกน้ำลุยไฟ หม่อมฉันกับน้อง ก็ต้องมาหาพระองค์ให้จงได้ เมื่อพ่อทองด้วง กราบทูลจบ คนทั้งสาม ก็หัวเราะออกมาด้วยความสุข เหมือนเมื่อครั้ง ยังคอยวิ่งเล่นกัน เมื่อยามที่ตน ยังเป็นเด็กเล็กๆ แต่กระหม่อมทั้งสอง ไม่ได้มาตัวเปล่านะพระพุทธเจ้าข้า กระหม่อมทั้งสอง พาคนที่พระองค์ทรงรักมากที่สุด มาด้วย พูดจบ พ่อทองด้วง ก็เดินไป ที่ห้อง ด้านหลังห้องโถง เข้าไปพาคนสำคัญของพระเจ้าอยู่หัวออกมาเฝ้า ทันที ที่พระเจ้าอยู่หัวเห็นคนสำคัญนั้น ก็ถึงกับก้มลง กราบ และกันแสงออกมาทันที ท่านแม่ คนที่พ่อทองด้วง กับพ่อบุญมา ยอมบุกน้ำลุยไฟ พามาด้วยนั้น คือพระราชมารดา ของพระเจ้าอยู่หัวนั่นเอง พระเจ้าอยู่หัว ทรงเสด็จไปหาพระราชมารดา แล้วถวายบังคม ลงแทบเท้า ด้วยความรัก ความคิดถึง หาที่สุดประมาณ ลูกศิล พระราชมารดาทรงเรียกชื่อ และเอามือค่อยๆลูบพระเศียรของพระเจ้าอยู่หัวอย่างรักใคร่ เมื่อทุกคนในที่นั้นเห็นพระเจ้าอยู่หัวทรงคุกเข่า ก็พร้อมใจกันคุกเข่าถวายบังคมพระราชมารดาไปด้วย แม่ลูกได้เจอกันในคราวนี้ ต่างคนต่างดีใจเป็นที่สุด พระเจ้าอยู่หัวทรงประคองพระราชมารดาขึ้นไปประทับที่พระแท่นบัลลังก์ พร้อมนั่งเคียงข้างพระราชมารดา เหมือนเด็กเล็กๆ ที่คอยอ้อนแม่ของตนก็ไม่ปาน เสด็จแม่คงลำบากไม่น้อย สายตาพระเจ้าอยู่หัวทอดพระเนตรไปยังพระราชมารดานั้นแทนคำพูดนับล้าน ลูกไม่ต้องพูดแล้ว แม่นั้นไม่เป็นไร แม่เคยบอกลูกแล้วว่าหน้าที่ของลูกคืออะไร ลูกต้องทำหน้าที่ของลูกให้สมกับชาติกำเนิดของลูก นั่นพ่อพัดใช่ไหม พระพันปีหลวงทรงหันไปหานายกองหนุ่ม พะยะค่ะ นายกองหนุ่มเงยหน้าขึ้น มาหาย่านี่ พระพันปีหลวงเรียกให้เข้าไปหา นายกองหนุ่มค่อยๆคลานเข้าไปหาอย่างที่ประทับ ไหนลุกขึ้นมาให้ย่าดูชัดๆสิ ว่าเจ้านั้นโตขนาดไหนแล้ว นายกองหนุ่มค่อยๆลุกขึ้นยืน โน้มตัวเข้าไปหาพระพันปีหลวง ดูเจ้าองอาจขึ้นมาก เจ้าคงถวายทั้งแรงกายและแรงใจให้พ่อสินของเจ้า ดังการก่อนสิท่า หลานย่า หม่อมฉันยอมถวายชีวิตเพื่อกิจของพระเจ้าอยู่หัวพระพุทธเจ้าข้า นายกองหนุ่มทูลไปด้วยน้ำตาก็ไหลไปด้วย ด้วยเหตุนี้ ทั่วทั้งห้องโถง จึงเต็มไปด้วยความสุข ความสุขของพี่น้องที่กลับมาเจอกัน ความสุขของลูกที่ได้พบแม่ ความสุขของย่าที่ได้พบหลาน และความสุขนั้นคือแรงใจของพระเจ้าอยู่หัวในกาลต่อไปนั่นเอง